ผมแปลกใจตัวเองร่างกายมันแปลกมากเลยมันคึกคักปีนเขากันเนี่ยไปไปเร็วๆคือเป้าหมายมันต้องไปถึงแล้วไม่รู้สึกคือไม่อ่อนไม่เพลียไม่อะไรเลย
ความท้าทายของการจะไปงะงันนี่คืออะไรถูกไหม
มันมีคนพยายามไปกันมาเยอะมากอ่ะเคยมีคนไปถึงมีไม่ถึงสิบคณะหรอกที่ทำสำเร็จอ่ะ
พรานเนี่ยตั้งใจจะไปล่าแต่เราเนี่ยเข้าไปผจญภัย
แต่เสบียงมันหมดตั้งแต่วันที่สิบสามเราไปข้างหน้าก็ไม่ได้พยายามตัดไปตัดหลายคนก็ไม่รอดใช่
ก็คือแสบเจ็บและพูดง่าย
ใช่มันเดินไม่ได้เป็นแผลเย็บแผลในป่าคือทำกันได้หมด
แล้วบนนั้นมีอะไรพี่
ไปเสียทั้งนั้นเลยเดินอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
รอยเสือ
ล่วงหน้าไปเนี่ยใหม่ๆเลยแหละ
คือมันอันตรายมากเสี่ยงมากแต่จะไปอ่ะ
คือ ถ้าตายอ่ะคนถามนะตายก็คือตายอ่ะเราก็ไม่ได้กลัวไม่ถามว่าไม่ได้กลัว
อืม อืม พระพิฆเนศที่สวยที่สุดรุ่นหนึ่งของเมืองไทยที่ได้เคยมีการจัดสร้างขึ้นนะครับรุ่นนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิผู้ทรงอภิญญาแห่งยุคเมื่อวาระที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือหลวงปู่จือแห่งวัดเขาตะเงาะเทพเจ้าแห่งสายน้ำดินแดนชัยภูมิท่านเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพระเกจิผู้มีจริยวัตรที่งดงามนะครับท่านปลุกเสกในวาระที่สองเมื่อ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเหรียญรุ่นนี้มีชื่อที่เป็นมงคลว่ารุ่นประธานพรพระพิฆเนศนั้นถือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับเป็นเทพที่ทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดูและชาวพุทธในประเทศไทยให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากดังคำกล่าวและเชื่อกันว่าหากอยากจะขอเรื่องความสำเร็จขอความรุ่งเรืองร่ำรวยในชีวิตต้องขอกับทวยเทพเท่านั้นโดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจเช่าบูชาพระพิฆเนศที่สวยงามวิจิตรรุ่นนี้นั่นคือรุ่นประธานพรท่านผู้ชมก็สามารถสั่งได้นะครับเรามีแบบสวยๆไม่ซ้ำกันมากถึง ห้าสิบเอ็ด แบบท่านผู้ชมที่บูชาไปก็ต้องลุ้นเนื้อนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้แบบไหนซึ่งในแต่ละแบบนั้นก็มีความสวยไม่แตกต่างกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ ไลน์ แอดบางอ้อเหรียญรุ่นนี้สวยงามมากจริงๆครับ พี่บุหลันครับชีวิตประสบการณ์ในการเดินป่าที่อยู่ในความทรงจำจริงๆมันหลากหลายที่นะบอกเลยว่าพี่บุหลันเนี่ยไปมาแล้วโอ้โหค่อนโลกแต่ที่ประทับใจและที่ผจญภัยจนแบบอยู่ในความทรงจำเลยแล้วมาเขียนในหนังสือด้วยที่ไหนฮะ
ยอดเขาล่าสุดเขางะงันที่ไปมันเนี่ยงะงันที่ยากที่สุดในในประเทศไทยเนี่ย
ทำไมพูดว่าเขางะงันคือยากที่สุดในประเทศไทยครับ
คนพยายามไปมาเยอะแต่ไม่มีใครทำสำเร็จ เส้นทางมันซับซ้อน
พี่บุหลันทำสำเร็จเหรอ
ฝ่าจะสำเร็จก็ใช้เวลาสามครั้งสามสิบปี
อยู่ตรงไหนพี่งะงันนะ
งะงันนี่มันจะเป็นยอดสูงสุดของเทือกเขาตะนาวศรีคือตะนาวศรีมันจะเริ่มจากกาญจนบุรีเริ่มตกกลางๆแล้วก็ไล่ไปถึงนู่นถึงภูเก็ต
อ่า ฮะ ก็คือว่าเทือกเขาที่เป็นเทือกเขาที่อยู่เลียบใต้ตรงนี้นะ
นะครับ แต่ความสมบูรณ์มันจะอยู่เนี่ยจะอยู่ราชบุรีเพชรบุรีประจวบเนี่ยความสมบูรณ์ความหลากหลายของสัตว์ป่าของพืชขาดตรงนี้
จะอยู่ตรงนี้ บ้านเราก็ติดตะนาวศรีนะตรงราชบุรีตรงนี้นะ
ใช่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 เนี่ย
อยู่ในเล่มนี้นะ
ใช่ใช่สอบ
อยู่ในเล่มนี้นะ
งานงานนี้ยกตวง
อ้าวโปรโมทกันหน่อย
อันนี้ อันนี้ชื่อชื่อชื่อตามแผนที่ของไทย
เล่มนี้ ครับ
แผนที่ก็จะเขียนงะยันนี่ยกตวงงายันนี่งาแปลว่าปลางายันนี่ปลาสีแดงน่าจะเป็นช่อนงูเห่ายกตวงนี่ภูเขาหิน
ภูเขาหินที่มีปลาช่อนสีแดง
ครับ
ปลาช่อนงูเห่า
เพราะว่างายันนี่แปลว่าปลาช่อนสีแดง
เขาก็ตั้งตามชื่อปลา
แต่เป็นชื่อไทยนะอันนี้ตั้งชื่อของแผนที่ประเทศไทยแต่ถ้าชาวบ้านก็จะรู้จักงะงันสั้นๆถ้าชื่อทั่วไปที่เรียกกันคืองะงัน
งะงันและนี่คือภาพของงะงันด้วยไหมฮะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ระหว่างทางอันนี้ห้วยแม่น้ำบางกลอยเส้นทางที่จะไปงะงัน
อ๋อ เส้นทางที่จะไปงะงัน
ครับ
ความท้าทายของการจะไปงะงันนี่คืออะไรคือมันมันเป็นเขาที่สูงสุดของเทือกเขาตะนาวศรีเราอยากพิชิตถูกไหม
เออไม่ใช่เทือกเขาเป็นสันเขาตะนาวศรีตะนาวศรีเนี่ย มามันจะเป็นเทือกเขาที่ต่อยาวๆไปเลย
ครับ
แต่เขาบริวารที่เป็นเขาลูกโดดอ่ะมันจะมีเขาลูกโดดอีกที่อยู่ในบริเวณของตะนาวศรีเป็นเป็นเทือกเดียวกับตะนาวศรีมันจะมีอีกลูกหนึ่งที่สูงที่สุดของเทือกเขาตะนาวศรีมันอยู่ในพม่ามันสูง
ครับ ครับ
สองพัน กว่า
โอ้แต่ตรงนี้คือสันเขาที่สูงที่สุดของตะนาวศรี
ครับ ใช่อันนี้เป็นสันเป็นสันตะนาวศรีที่สูงที่สุด
ที่อยู่ในประเทศไทย
มันมันมันสันยอดมันก็พม่าครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่ง
อ๋อ สันเขานั่นก็คือมันเหมือนสันปันน้ำอ่ะแบ่งไปฝั่งนี้ก็พม่าฝั่งนี้ก็ไทย
สันพันสันปันน้ำใช่ ครับ ครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นจังหวัดมะริดแล้ว
จังหวัดมะลิของพม่า
ของพม่าใช่ใช่
แล้วมันท้าทายว่าเราอยากพิชิตถูกไหม
มัน มันมีคนพยายามไปกันมาเยอะมากอะ มืออาชีพด้วยแล้วก็พวกนักเดินป่ามืออาชีพด้วย
แล้วเขาไม่สำเร็จเหรอ
ไม่สำเร็จ เคยมีคนไปถึงไม่ถึงสิบสิบคณะเนี่ยแต่ที่ไปถึงนั่นพอขึ้นไปถึงแล้วขากลับก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันคือทุกคณะที่ไปไปยอดเนี่ยกลับมาทะเลาะกันหมดเลย
ครับ เอ้าแล้วทำไมต้องทะเลาะไม่เข้าใจ
ปัญหาเรื่องเส้นทางคืออีกคนหนึ่งบอกว่าทางนี้อีกคนบอกทางนี้อีกคนบอกทางโน้น พอคุยกันตกลงกันไม่ได้ก็แยกกัน
แล้วที่พี่บุหลันไปเนี่ยใช้เวลาถึงสามครั้ง
<laughs> สี่ครั้งก็ได้ไม่ใช่สามครั้งหรอก
สี่ด้วย
สี่ครั้งเพราะพยายามตั้งแต่อายุสิบเก้า
ไปไม่ได้เพราะอะไรครั้งนั้นไม่สำเร็จ
ไปไม่ถึง มันไกลแล้วก็ซับซ้อนเสบียงไม่พอแล้วก็หลง
ช่วงแรกที่ไปเนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆคือเทคโนโลยี นวัตกรรมอะไร
ไม่มีอะไรเลยช่วงนั้นก็ตามถามทางไปเรื่อย
เออ ถามไปเรื่อยเลยไม่ได้มีอะไรมันก็เลยยากหรือเปล่า
เจอหมู่บ้านก็ถาม ใช่มันไม่มีใครไปมาก่อนไงคือเส้นทางมันยังไม่เคยมีใครทำสำเร็จมันก็รู้จะถามใครแผนที่มันมี แผนที่ทหารนะใช่แผนที่ทหารสมัยก่อน
ดูแผนที่ทหาร ดูแผนที่ทหารแล้วก็เดินไป
ครับก็ไปดูๆอย่างนั้นไป
แล้วพี่เข้าทางไหนฮะ
<laughs> ผมเข้าทางแก่งกระจานก็เข้าก็ไม่สำเร็จไปมาถึงแถวปู่เขาอี้อยู่อ่ะแถวแถวต้นห้วยบางกลอยอ่ะ
แล้วไปตอนอายุสิบเก้าตอนนั้นที่ท้อใจกลับมาเพราะเสบียงหมด
เสบียงหมดแล้วก็บาดเจ็บกันด้วยอีกคนหนึ่งโดน ไม้ไผ่บาด
โอ้ พี่บุหลัน เอ้าเดี๋ยวคนดูจะเกิดคำถามว่า เราไปป่ามันเหมือนกับต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็เยอะแยะไปหมดทำไมไม่หาอะไรกินเอาอะกล้วยป่าพี่เยอะแยะเลยดาดดื่น
กล้วยป่ามันมีแต่เม็ดแล้วก็ มันยางมันแรงคือกัดไปปากที่เจอหมดแล้วกล้วยป่า
จริงเหรอ
ใช่คือดูดดูดได้คำสองคำแต่มากกว่านั้นไม่ได้ยางกัดปากเจอหมดแล้วกล้วยป่า
หลายคนคิดว่าอยู่ในป่านะ
มันกินไม่ได้หรอกกล้วยป่า
มีของกินเยอะแยะไม่ใช่ไม่หายากนะไม่มีนะ
สตอก็มีนะไฟป่า
อ้าวก็กินสตอนี่พี่
โอ้โห ไม้ไผ่สามลำยังไม่ถึงยอดเลย <laughs> ยังใส่ไม่ได้เลย
ต้องปีนอะไรอีกลำบาก
ต้องต้องมีส่วนใหญ่เอาปืนลูกกรดยิงถ้ามีลูกกรดนะ
ปืนลูกกดยิง
ยิง
ยิงให้มันหล่น
ยิงขั้วมัน
เหรอ
แต่ถ้าเป็นพวกปางไม้มันโค่นเลยนะจะกินสตอเนี่ยมันโค่นต้นเลยแหละ
จริงเหรอ
มันจะทำไงได้ต้นมันสูงเร็วๆ
แล้วอ่ะรอบสองอ่ะ
รอบสองนี้
ตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
ใกล้เคียงกันแหละแต่ไปอีกเส้นหนึ่งแต่เดินไปมาวนมาออกราชบุรีโป่งกระทิงอันนั้นเพิ่งจะเดินได้แค่สี่ห้าวัน
อ๋อ เดินสี่ห้าวันไปไม่ถูกต้องกลับ
พอมันลงแล้วก็กลับก็กลับแล้วมันไม่ย้อนเราไม่ไหวแล้วมันลก
โอ
แล้วอีกค้รั้งหนึ่งเมื่อเจ็ดแปดปีแล้วแหละเข้าทางป่าเดงป่าละอู เราอยู่หัวหิน
ครับ
ตัดข้ามมาต้นน้ำเพชรเพื่อจะลงแม่น้ำเพชรอ่ะทีนี้ตัดกันไปแล้วมันเป็นป่า
ครับ
ไผ่เลื้อยอ่ะ
ครับ
เราหลงเข้าไปในป่าไผ่เลื้อยมันออกดอกมันยุบ
ครับ
พอมันยุบเราไผ่พวกนี้ลำมันไม่ใหญ่มันเล็กๆมันก็พันไปพันมาแล้วมันยุบแล้วเราไปข้างหน้าก็ไม่ได้พยายามตัดไปตัดหลายคนก็ไม่รอดคือจะถึงแม่น้ำเพชรอยู่แล้วมันไปไม่ไหวก็ย้อนกลับ ลงมาอีกมาเริ่มถ้าเสียเวลาไปหลายวันอ่ะเสียเวลาไปวันนั้นอ่ะได้เก้าวันเสบียงหมดก็ต้องกลับ
เก้าวันยังไม่ถึงยอดเขาอีกเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงได้ครึ่งทางเอง
พอรอบสามไปเนี่ยก็ไม่สำเร็จ
ถ้าสามนี่อาหารหมดมาถึงเดินมาถึงน้ำตกทอทิพย์คือจะขึ้นไปที่ฮอตกแต่เวลาไม่พอ
จะขึ้นไปที่ไหนนะ
ที่ฮอตกที่จุดที่ ที่สมัยพลเอกตะวันอ่ะที่ฮอที่แบ็คฮอกตกอ่ะ
อ๋อ ที่ไม่กี่ปีมานี้นะที่ไปตกหลายๆลำมานะ
ครับไม่กี่ปี ใช่ลมมันตีพลิก
อ๋อที่บางทีที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยบางทีก็เพราะว่าภูมิประเทศของเขาถูกไหมฮะ
ใช่ ลมมันมันไม่ดันขึ้นอ่ะลมมันดึงลง
เราจะขึ้นไปจุดนั้น
คือจุดนั้นเราก็ตัดเพราะมันตกเลยพม่าเข้าไปหน่อย
ครับครับ
ก็จะไปตามสันเขาตะนาวศรีแหละไปขึ้นงานเลยแต่ดูเวลาพอถึงตรงนั้นดูแผนที่แล้วนับแผนที่แล้วหมดแรงช่องละหนึ่งกิโลเนี่ย
ครับ
ถึงนับแผนที่มันได้อีกสามสิบกว่าช่อง
ครับ ไกลมาก
<laughs> โอ้โหไม่ไหวแล้ว
เหลืออีกสามสิบกิโล
สามสิบช่องคือสี่ช่องอ่ะพอมันวันหนึ่ง
สี่ช่องวันหนึ่งก็คือวันหนึ่งเต็มที่ได้สี่โล
ได้สี่กิโล ใช่เพราะว่าเดี๋ยวลงหน้าผาเนี่ยปีน เดี๋ยวเลาะห้วยคือมันอยู่อย่างนี้แหละทีวน บางทีมันดูแผนที่อ่ะตอนเย็นดูไปดูมาอ้าวเพิ่งจะอยู่สันเขาฝั่งนู้น ถ้าทางตรงเพิ่งได้กิโลเดียวบางทีก็มี ทางมันบังคับมัน
โอ้
มันโหดมากทาง
เหรอ
เราไม่สามารถคำนวณได้หรอก
แล้วไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันอยาก
มันท้าทาย
มันอยากจะไป <laughs> ผมไม่รู้
<laughs> มันท้าทายอ่ะมันเหมือน
มันอยากจะไปอ่ะ
มันเหมือนคนปีนเอเวอเรสต์อ่ะนะ
ใช่คือ
คือมันอันตรายมากเสี่ยงมากแต่จะไปอ่ะ
คือ ถ้าตายอ่ะคนถามนะก็ไม่รู้สิแต่ไม่รู้มันอยากไปตายก็คือตายอ่ะเราก็ไม่ได้กลัวไหมถามว่าไม่ได้กลัว
อืม อืม เอารอบสุดท้ายเล่าให้ฟังหน่อยว่ารอบสุดท้ายที่สำเร็จในการไปปีนงะยันเนี่ยเพราะอะไร ที่พี่บุหลันไปเนี่ยกี่ปีจากวันนี้ฮะ
สองปี
อ๋อที่สำเร็จนี่สองปี
ที่สำเร็จสองปี
อ๋อแสดงว่ามีอุปกรณ์มีอะไรพร้อมแล้วสิ
ก็เริ่มพร้อมกว่าเก่าเยอะผมเข้าทางราชบุรีนี่
เข้าทางราชบุรี
เข้าต้นห้วยบางกลอย
อ่า
ต้นเส้นเดียวกับนรกป่าบางกลอยนรกกี่วันอ่ะ
เดิน สามสิบห้าวัน
สามสิบห้าวันป่าบางกลอยอ่ะ
นะเข้าทางนั้น
ผมก็เดินเลาะห้วยบางกลอยไปตลอด
ฮะ
พอไปถึงห้วยสามแพร่งก็แยกขึ้นขวา
แล้วเดินเดินกันไปอย่างเงี้ยพี่เรามี อะไรไปบ้าง แบกสะพายอะไรบ้างเป้เนี่ยมีอะไรบ้างฮะเต็นท์
เป้คนหนึ่งก็ยี่สิบโลขึ้นอ่ะอ่าเราจะใช้เปลอย่างเดียวเปลไฟชีตหลักๆนะมีดไฟแช็กไฟฉายผมเองผมจะเตรียมยารักษาโรคทุกอย่าง
ครับ
ที่ผมจะมีหมดเก็บไข้ได้ป่วยเป็นแผลเย็บแผลในป่าคือทำกันได้หมด
รอบล่าสุดพี่ไปกี่คน
เก้าคน
เก้าคนเที่ยวนี้ทีมใหญ่
ทีมใหญ่ทีมใหญ่
เสบียงเอาไปเพียบพร้อมเลย
ก็เอาไปพร้อมแหละคือสิบวันคำนวณแผนที่เป๊ะๆไม่เกินสิบวันเส้นราชบุรีเนี่ย
ครับ
พอเดินจริงๆแล้วเราไม่รู้ทางทางลัดในห้วยบางกอยห้วยบางกอยมันคดอย่างเงี้ย
ครับ
เราใช้เวลาตรงนั้นหมดไปเกือบอาทิตย์
อืม
เราต้องไปตามห้วยตลอด
ครับ
เราตัดไม่ได้เลยคือถ้าเราตัดอ่ะมันก็จะ save เวลาก็เหลือแค่สามวันก็ถึงแล้ว
แล้วทำไมไม่ตัดพี่
เราหาทางไม่เจอเพราะว่าสองข้างมันเป็นหน้าผาหินเราไม่สามารถปีนขึ้นภูเขาได้ฝั่งไหนได้ก็ต้องไปตามร่องห้วยอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ก็ไปเต็มที่อ่ะคือไปมืดหาที่พักตอนเย็นก็มืดทุกวันอ่ะบางทีตั้งแคมป์ผูกเปลไม่เสร็จแล้วมืดแล้วหุงข้าวยังไม่ได้หุงแต่ครั้งเนี้ยผมแปลกใจตัวเองร่างกายมันแปลกมากเลยมันคึกคักปีนเขากันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาสี่ห้าเก้านั่งหอบกันแค่ผมเป้ก็หนักน้ำก็หนัก
เหรอ
ไปไปเร็วๆคือเป้าหมายมันต้องไปถึงแล้วไม่รู้สึกคือไม่อ่อนไม่เพลียไม่อะไรเลยคือช่วงหนุ่มๆมันไม่สำเร็จมันหมดเรี่ยวหมดแรงมันเหนื่อย
รู้สึกแข็งแรงกว่าตอนหนุ่มๆ
แข็งแรงมากแข็งแรง
เออทำไม
เส้นนี้มันเดินไม่ยากมันไปยากเอาใกล้ๆถึงเนี่ยมันเป็นหน้าผาเยอะที่ต้องปีนหน้าผากันตลอดไปตามแผนที่ไปตาม จี พี เอส เนี่ยมันเราไม่สามารถเลือกเส้นทางได้ บางทีสัญญาณ จี พี เอส มันพาไปเนี่ยไอ้หลงไม่หลงแต่บางทีปัญหาเส้นทางที่มันเป็นอุปสรรค
ครับ
เป็นหน้าผาเป็นน้ำตกเยอะแล้วก็ร่องห้วยที่เป็นก้อนหินใหญ่ๆเงี้ย
ไปไม่ได้
มันไปไม่ได้แต่ต้องไปคือก่อนถึงยอดเขาประมาณสองวันอ่ะห้วยที่จะตัดไปขึ้นตีนเขางานอ่ะในห้วยนั้นอ่ะตามร่องห้วยมันเป็นหน้าผาเราต้องตัดขึ้นต้องให้คนที่แข็งแรงที่สุดปีนขึ้นไปผูกเชือกก่อนเนาะที่เหลือก็โหนเชือกโหนเป้ตามไปเป็นทอดๆทอดๆอย่างเงี้ยมันใช้เวลาเยอะมันปีนหน้าผามันใช้เวลาตรงนั้นเยอะ
เส้นทางนี้เนี่ยมีมีคนเคยไปก่อนไหมมีอะไรที่นำทาง
บางห้วยเนี่ยไม่มีรอยฟันต้นไม้เลย
เหรอเจอสัตว์บ้างไหมพี่เที่ยวนี้ไป
เยอะแยะ
เจอแยะ
เยอะแยะ
เจออะไรบ้าง
กระทิงอ่ะจะตลอดเวลาแล้วก็ช้าง
กระทิงเยอะ
ครับ
เขาทำร้ายเราไหมกระทิง
ไม่หรอกสัตว์ป่าไม่ทำหรอกยกเว้นมันอยู่ใกล้ชุมชนอ่ะเคยโดนยิงมาก่อนเนี่ยเคยโดนทำร้ายมาก่อนเคยติดแล้วมาก่อนเคยโดนยิงมาก่อนอันนั้นมันก็ดุ
บาดเจ็บ
ครับอย่างช้างเราก็เดินตามหลังไปเนี่ยมันก็เดินนำหน้าไปโล่งๆแล้วก็เดินตามหลัง
อุ้ยไม่ดุเหรอ
เรา มันก็ดุแหละแต่มันก็ไม่ไม่ทำอะไรเราหรอก
ผม ผมเข้าใจว่าช้างป่าเนี่ยไม่คุ้นกับคน
ไม่หรอก
เห็นคนงี้มาเอาเลย
ช้างป่ามันจะเจอคนแล้วก็ค่อยหลบไปบางทีมันก็ยืนมองเฉยๆเราก็ไม่รู้มันหรอก
ผมอ่านหนังสือพรานอ่ะพรานเขาบอกว่าเจอช้างป่านี่น่ากลัวเหมือนกันนะบางทีมันโอ้โหไล่กระทืบ แล้ว
อันนั้นเขาจะไปยิงมันมันก็ไล่กันเอง
เออ
เราไม่ทำอะไรมันก็ไม่ทำอะไรหรอก แล้วก็
พรานเนี่ยตั้งใจจะไปล่าถูกไหมแต่เราเนี่ยเข้าไปผจญภัย
ใช่ สัญ สัญชาตญาณมันรู้ว่าช้างมันรู้ว่าใครจะล่ามันไม่ล่า
เหรอ
ถ้ามีช้างเดินอ่ะก็เดินตามช้างมันเดินง่าย
อ่ะพี่บุหลันครับยอดสูงสุดของเทือกเขาตะนาวศรีคือเขางะงัน
ครับ งานงาน
ใช้เวลากี่วันไปถึง
อ่า เก้าวัน
เก้าวันถึง
แต่เราก็ไปนอนฝั่งพม่าอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันก็ <laughs> นี่มันสันมันก็นิดเดียว
ข้ามนิดเดียวแล้วบนนั้นมีอะไรพี่
มีต้นไม้เล็กๆแต่เราไม่ไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกเราสนใจว่าเราขึ้นถึงแล้วถึงยอด
พิชิตแล้ว
ไปชิดแล้วแต่ตรงนั้นอ่ะกลับอีกหกวันตอนเช้าเดินก็ไม่ไหว
เดี๋ยวก่อนรอบสุดท้ายเนี่ยเสบียงทำไมถึงเที่ยวนี้ถึงเอาไปพอเพราะที่ผ่านมามี
จริงๆผมคำนวณแผนที่แล้วอะแต่เสบียงมันหมดตั้งแต่วันที่สิบสาม
อ้าว เราเดินไปเนี่ยใช้เวลาสิบหกวันแต่พอวันที่สิบสามอาหารหมด
อาหารหมด
แล้วหาอะไรกินกันพี่
คือระหว่างทางอ่ะผมก็ต้องเก็บใบเหลียงป่าเนี่ยป่าแก่งกระจานจะเยอะหน่อย
ใบเหลียงเหรอ
ครับใบเหลียงก็เด็ดเด็ดไปเรื่อยเด็ดบางทีไปถึงห้วยคนอื่นพักกันผมก็ต้องย้อนไปเก็บใบเหลียงเก็บผักกูด
เหรอ อืม แล้วมาทำอะไรกินพี่
เขาจะต้ม
ต้มเปล่าๆอ่ะ
ใบเหลียงรสชาติมันจะแปลกอ่ะมันเป็นผักที่มันจะมีความหวานเราปรุงรสนิดนึงใส่น้ำปลาหน่อยใส่เกลือหน่อยถ้ามีกะปิก็ใส่กะปินิดนึง
ครับ อร่อย
อร่อยแล้วมันให้พลังงานใบเหลียงมันให้พลัง
กินเข้าไปมีแรง
ใช่คือยอดมันอะยอดที่ไม่ใช่อ่อนมากนะมันเขียวๆนิดนึงต้มแล้วมันจะหวาน
ฮะ แล้วก็กินแต่ใบเหลียงสามวันเลยพี่
ก็ ผักกูดมั่งเก็บผักกูดมั่งแล้วก็
อืม อืม
หน่อหวายมั่ง
ฮะ
หน่อเต่าล้างมั่งเอามาผัดเผ็ดมีพริกแกงอยู่
ฮะ
เอามาม่าก็กินสามคนนี้ห่อละสามคนคือต้องกินให้ได้สามคนแต่พอใส่ผักกูดเยอะๆมันก็
ฮะ
<laughs> รสชาติมันก็ มันก็ไม่
ไม่ดี
ไม่มีอะไรเลยมันจืด <laughs> แล้วต้องมาปรุงรสเนี้ย
เออแล้วไม่ไม่กวางสักตัว
กบยังไม่ให้กินเลยผมรู้สึกว่าอย่าไปทำมันเลย
โอ้แต่ช่วงหลังนี้พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนสัตว์แล้ว
แล้วช่วงนั้นขนุนป่ามันสุกด้วย
อืม
คือถ้ามีขนุนป่ามันก็เก็บขนุนป่าแบ่งกันกิน
ครับ ก็คือลูกเล็กกว่าขนุนที่เรากินกัน
นิดเดียวลูกขนาดนี้
ลูกแค่นี้
ครับคล้ายๆมหาลูกเล็กๆอ่ะ
แต่เนื้อข้างในเหมือนไหม
เนื้อเนื้อก็เหมือน
หวานอร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ถ้าต้นไหนชะนีกินอ่ะต้นนั้นจะหวานขนุนป่าต้นไหนหวานๆดีๆรสชาติดีๆก็พวกชะนีมันกินหมดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทันชะนีชะนีกิน
ก็คือของดีเนี่ยชะนีซัดหมดแล้ว
ใช่แต่แต่ถ้าข้างกินอ่ะเปรี้ยว
อืมอืม
คือสัตว์ป่ามันจะรู้ว่าอะไรสุกอะไรแก่อะไรกินได้เนี่ยสัตว์ป่ามันก็จะรู้ก่อนเรา
เออ มันจำได้ต้นนี้ปีก่อนกูมากินปีนี้
สุกลูกแรกของมันอ่ะต้นไม้อันไหนสุกลูกแรกอ่ะมันมาแล้วมันรู้แล้วผมสังเกตแต่บ้านผมมันจะมีต้น
เอ้า
ต้นอีเหม็นอยู่ต้นหนึ่ง
ฮะ
นกขุนทองมันชอบผมก็ไปแงนดูมันเมื่อไหร่มันจะสุก
ฮะ ฮะ
มันก็ยังเขียวๆอยู่งั้นอ่ะ
ฮะ
มันสุกแค่สักห้าเปอร์เซ็นต์ของต้นอ่ะมันมาแล้วมันรู้อ่ะวันนั้นอ่ะพอเริ่มสุกห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมาแล้วนกขุนทอง
อืม
แต่ที่ไม่เคยบินผ่านทางนี้เลยอ่ะ แต่มันเคยมันมามันทุกปีอ่ะ
ผมว่าสัญชาตญาณนะกลิ่นเกลิ่นอะไรก็คงนะแต่ว่ากบเขียดไม่อยากไปกวนเขา
คือไม่ให้บอกเพื่อนๆเราบอก
อย่าไปเอากินผักของเราไป
เดี๋ยวกินผักผักกูดมันเยอะจนวันที่สิบห้าน่ะ มาถึงทอทิพย์มืดแล้วก็คุยกันว่าที่กมสามหกอ่ะเดินจากทอทิพย์ขึ้นไป
ครับ
อีกประมาณสี่กิโลอ่ะ
ครับ
มันจะมีจุดชมวิวจุดดูนกจะมีนักท่องเที่ยวมาดูนกกันเยอะ
ครับ
เราตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่าเขาปิดห้าโมงห้าโมงนี่ปิดละ
ครับ
เราต้องตื่นแต่เช้าไปให้ทันบางคนก็เดินกันไม่ได้ขาเจ็บขามันมันบวม
เพราะอะไรฮะ
น้ำกัดเท้า
น้ำกัดเท้าเพราะว่าเราเดินมาแฉะมาตลอด
ใช่ เดินในน้ำตลอดแล้วป่าทึบๆป่ารกๆในงานอ่ะมันป่าป่ามันมีใบไม้เยอะ
ฮะ
แต่ผมมีไอ้ยาเชื้อราแก้น้ำกัดเท้าไปหลอดเดียวผมคิดว่าคนอื่นเขาก็เตรียม
ครับ
ปรากฏไม่มีใครเตรียมเลยผมมีหลอดเดียว
ฮะ
ก็ต้องแบ่งกัน
ฮะ
แล้วบางคนมันก็ใช้ไม่เป็นอ่ะถาเยอะเอาไปเยอะมันไม่กี่วันมันก็หมดหลอดใหญ่แล้วนะ
ฮะ
พอถึงวันที่สิบห้าเช้าโอ้โหเดินกันไม่ได้เอาไงดี
เท้าเจ็บ
เจ็บเดินไม่ได้เลยเหมือนมันเหมือนกับเป็นเกาเหมือนอะไรมันทิ่มแป๊บแป๊บแป๊บ
น้ำกัดเท้านี่มันผิวมันลอกถูกไหมแล้วเจ็บ
มันจะบวมมาก่อนมันบวมแบบ บวมแบบอึ่งอ่างอ่ะ
โอ้
อึ่งอ่างเน่าอ่ะ
เออก็คือแสบเจ็บแหละพูดง่าย
ใช่ ใช่มันเดินไม่ได้เดินแล้วมันเหมือนมีอะไรทิ่มอยู่เดินไม่ได้เลยก็เลยตอนเช้าต้องเปลี่ยนแผนเอาไงดี
อืมอืม เออ ฮะ
เพราะว่าถ้าไปพร้อมกันเนี่ยไปให้ทันรถห้าโมงเช้าอ่ะไม่ทันแน่นอน
ครับ
ต้องเสียสละคนนั้นแหละขึ้นไป หาหาวิธีที่เอารถมารับพวกเรา
ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆทยอยตามไปทีหลังเพราะว่าถ้ารีบไปไปไม่ทันแน่ๆผมผมยังดูเหมือนจะยังสมบูรณ์กว่าคนอื่นอ่ะ
ครับ
ผมกินผักกูดผัดผักกูดไปกินไปสองคำเอง
ครับ
เวลามันก็ใกล้สว่างแล้วเอาไงดีเลยเตรียมเป้ขึ้นหลังไปก่อนคนเดียว
ครับ โอ้โหคนเดียวเลย
ต้องไปคนเดียวที่เหลือยังไม่ไหวไง
ฮะ
ยังไม่บางคนก็ยังลุกขึ้นลุกไม่ได้อะลุกไม่ขึ้นเจ็บก็เลยรีบขึ้นไปคนเดียวที่กมสามหก
ครับ ครับ
สี่กิโลอ่ะพอดีเจชนีมันกิน ขนุนป่าอยู่ ก็เลยแกล้งพูดบอกยังไม่ได้กินข้าวนะขอเอ่อ
เออ
ขนุนป่าลูกหนึ่ง
ฮะ
มันโยนมาให้อ่ะมันไม่หนีผมด้วยนะมันก็มองมันโยนตุ๊บลงมาลูก
พูดไปเล่น
จริงๆไม่รู้คือวันนั้นนะมันประหลาดมากผมพูดเล่นๆเลยขอขอลูกหนึ่งคือขอจริงๆนั่นแหละถ้าได้ก็เอา
ฟังภาษาคนรู้เรื่อง อ่า อ่า
เพราะว่าดูที่โคนแล้วไม่มีเลยมันกินเกลี้ยงเลยบอกขอลูกมันโยนมาให้ลูกเลย
ฮะ
แล้วก็เก็บมากินมันหวานนี่แต่เม็ดมันน้อย
ฮะ
ก็เลยขออีกไม่ให้ทีนี้ขออีกลูกหนึ่งยังไม่อิ่มเลย
หลุดมือหรือเปล่าคือกำลังกำลังเฮ้ยอะไรวะมนุษย์มาตกใจปุ๊บหลุดมือ
แล้วมันแปลกมากมันก็ไม่กลัวผมนะมันก็ไม่หนีมันก็ยังกินเฉยมอง
เออ เออเออ เออ
ขออีกลูกไม่ให้ผมก็เลยนั่งพักแป๊บก็เลยไปต่อ
ครับ
ขึ้นไปถึงกมสามหกที่เขาดูนกกันปรากฏว่ามันมีต้นไม้ล้ม
ครับ
แล้วก็หญ้ารกมาก
ฮะ
ล้าง
อ้าว
ผมก็ไม่รู้สาเหตุทำไมตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น นั่งดูนั่งรอพักแต่รถไม่มีรอยรถมาเลยเอาไงดี
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่เหลือขาเจ็บกันจะทำยังไงก็เลยตัดสินใจเดินไปพะเนินทุ่งเลยอีกสิบกิโล
โอ้โหเขาพะเนินทุ่ง
ครับ
โอ้โห
คือต้องไปเลยอ่ะคือมันลองเดินไปอีก
เดินไปอีก สิบโล
อีกสิบกิโลอ่ะ
ลาบลาบ
ไม่ลาบสิมันแรกๆมันก็เดินลงลงพอสักพักเนี่ยมันขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาตรงสามลูกเนอะ
โอ้ย
แล้วแดดก็ร้อนอ่ะคนเดียว
แล้วคนเดียว
พอเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะก็เริ่ม
พี่บุญหลันนี่ทำอะไร
ไม่ที่เหลือไม่ไม่ไหวแล้วไงคือผมต้องไปเอารถหารถมารับยังไงผมก็ต้องไปหาวิธีที่เอาคนออกไปก่อนอ่ะ
เออ
ก็พอไปสักพักหนึ่งเห็นมี กระเป๋าเจมคล้ายๆของเจมบอลวางอยู่ข้างทางอ่ะเราคิดว่าน่าจะมีคนตรงเนี้ยพอเดินไปเสียงชัตเตอร์มาดันแช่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 เดินไปแล้วแช่แช่เอ้ากล้องดักถ่าย
เออ โอ้กล้องดักถ่ายดักถ่ายสัตว์
ฝั่งนี้สามตัว ฝั่งนี้สามตัวฝั่งนี้สามตัว
เออ เออ
กล้องทั้งนั้นเลย
ฮะ
อ่ะไม่ใช่คนแล้วดูเอ้าอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นองค์กรพิทักษ์สัตว์ป่า
พอเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่งเอ้ามีอีกจุดละหกตัวมีตลอดเลยผมก็หลบไม่ไหวแล้วไงเออ action ไปหลายทีเหมือนกันนะ
ฮะ เออ เดี๋ยวเขามาเปิดดูเอ้ย
<laughs> คือมันหลบไม่ไหวแล้วมันเยอะแยะหมดกล้อง ข้างละสามตัวสามตัวข้างที่สามฝั่งที่สามอ่ะคือมีตลอดทางเลยอ่ะ
เออเออ เออฮะ ฮะฮะ
ก็หลังจากที่ออกมาประมาณสักสองเดือนอ่ะกล้องที่ได้ถ่ายอ่ะมีรูปเสือเต็มเลย
อ้าว
<laughs> ก็เห็นนั้นช่วงนี้แก่งกระจานมีรูปเสือที่เส้นที่ผมผ่านมาทั้งนั้นเลย
แล้วไปไม่เจอมั้งเหรอ
เจอรอยมันเยอะแยะ
รอยเสือ
รอยเสือทั้งนั้นเลยเดินอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคือใบไม้มันจะเป็นวงกลมรูปเสือเสือโคร่งรอยขนาดนั้นใหม่ๆอ่ะคือล่วงหน้าไปเนี่ยคือรอยเดินขึ้นบันไดมันชัดเลยอ่ะ
ฮะ ฮะ อืม
กลมๆกลมๆมันเนี่ยเราน่าจะเดินลงมาแล้วมาเจอผมนั่นแหละ
คือ อ้าวแล้วเราเดินตามไปเราไม่
ใหม่ๆเลยแหละ
เดี๋ยวมันดักตะครุบเราทำไง
ไงผมมีมีด
โอ
ชักมีดจริง
้
เอาไว้ขู่มันจะเข้ามานะเข้ามากูจะฆ่าตัวตาย
ย โธ่
ชุบ
อย่าว่าแต่มีดเลยมีลูกซองมีไรเฟิลเนี่ยจะทำทันหรือเปล่า
จะทำอะไรมันได้ถ้ามันมา
ก็นั่นน่ะสิ แล้วไม่กลัวพี่
ก็จะดีสู้เสือไง
ไม่นะมันเดินมาเฮ้ยได้กลิ่น
เสือมันไม่กินคนหรอกมันไม่ได้ดุขนาดนั้น
เหยื่อ เกิดมันป่วยมันแก่มันล่าสัตว์ที่ปราดเปรียวไม่ได้แล้ว
ไม่มี เสือแก่กันกระจานสำรวจข้อมูลแล้วเสือแก่ไม่มี ไม่กินคนหรอกเสือ ไม่ใช่ไม่กลัวกลัวแต่มันไม่ทำอะไรเราหรอกเราก็ไม่ทำมันเราไม่
เกิดคนเคยไปทำร้ายมันเข้าอ่ะมันเป็นตัวที่เกิดมันเคยโดนคนยิง
อันนั้นก็ถือว่าใช้ใช้กรรมกันไป
ซุ่มเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
แต่เสือเยอะเสือเยอะจริงตอนนี้เจอตั้งกี่ตัวละห้าตัวแล้วเสือโคร่ง
แก่งกระจานเสือเยอะ นะ
พอไปถึงประมาณสักบ่ายบ่ายสอง
ครับ
จากตั้งแต่หกโมงเช้านะบ่ายสองถึงแก่งกระจานก็เลยไปสั่งข้าวที่ศูนย์บริการ
ครับ ครับ
พนักงานเจ้าหน้าที่อุทยานเขาจะเอาเรียกกู้ภัยไปรับ
อืม
เขาบอกไม่ต้องถ้ากู้ภัยไปรับดังแน่ๆเลย
เขาก็เอาเจ้าหน้าที่ไปรับเพื่อน
ผมก็ไปด้วยเขาก็เอารถหารถมาให้แล้วก็เจ้าที่เขาก็ไปด้วย
อ่า ครับ ครับ
เอาน้ำแข็งมาด้วยนะ
ฮะ
มีเจ้าที่ที่นั่นน่ะที่ร้านสวัสดิการเนี่ยทำน้ำแดงให้นะห่อข้าวไปให้
อ่า เออ
<laughs> ให้ตังค์ก็ไม่เอา
มีน้ำใจมากนะเขารู้ว่าคนหลงป่าเนี่ยต้องกินน้ำตาลกินอะไรนะ
ใช่
น้ำแดงนี่ชื่นใจเลยใช่ไหมพี่
ทำน้ำแดงมาด้วยแล้วก็ข้าวด้วยข้าวกล่องขนมอีกกล้วยฉาบที่เขาขายที่ร้านนะ
เออ เออ เงินก็ไม่เอา
ให้ตังค์ก็ไม่เอา
ช่วยกัน สุดท้ายก็พิชิตได้
ก็
สันเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาตะนาวศรีโอ้ยงั้นผมก็ไปได้
ไม่มีใครไปถึงนะ <laughs> ยังไม่มีใครไปถึงเลยนี่ผมนี่ผมไปคุยคิงทับได้อีกนานเลยเนี่ยงานเนี่ย
เหรอจริงเหรอ
งานนี่เมืองไทยนี่
ไม่ได้นะออกหนุ่มคงกระพัน official ไปเดี๋ยวผู้บอกเฮ้ยผมไปมาตั้งนานแล้วงาน
เอาหลักฐานมาดูไม่มีหรอกงานเนี่ยไม่มีใครทำสำเร็จหรอก
เดี๋ยวเขาไปบอกว่าเฮ้ยงานผมไปมาแล้วเมื่อยี่สิบสามสิบปี
ไม่ยิ่งยิ่งถ้ายุคนั้นไม่มีเลยยุคนั้นน่ะทะเลาะกันตายไปไม่ได้หรอก
เออ ไม่แล้วเกิดเป็นชาวบ้านน่ะเฮ้ยผมเคยไปมาแล้วตอนเด็กๆ
ชาวบ้านก็ ยากหาคนนำทางไม่มีไม่ไม่เคยปรากฏงานที่บอกเลยมีไม่ถึงสิบคณะหรอกที่ทำสำเร็จอะ ในประเทศไทยนะนักเดินป่าไม่ไม่ถึงสิบยังไม่เคยมีใครทำใช่
หนึ่งในนั้นก็คือบุหลัน รันตี นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ